New Say Hello ห้า สำหรับชั้นป .ห้า ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และ Workbook เช่นกัน หกสิบเจ็ด นะครับ คุณครูอภินันท์ได้เตรียมเอกสารไว้ถึงหน้านี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นหน้านี้ก็มาดูคำแปลกันเลยนะครับ Talk with your friend นะครับ Talk แปลว่าพูดแปลว่าคุยแปลว่ากล่าว with ด้วย your friend เพื่อนของคุณ มีคลิปเสียงก็ฟังคลิปเสียงกันก่อนครับผม
C D Script fifty-one
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
for Students' Book.
ที่เข้ามาที่เข้ามาดูสตรีมสดอยู่หนึ่งท่านตอนนี้สามารถเขียนทักทายเข้ามา
Activity three.
ได้นะครับ
Talk with your friends.
Games. Checkers. Jigsaw. Darts.
Do you like to play games?
Yes, I do. I like to play checkers.
Do you like to play darts?
No, I don't. I like to do jigsaws.
Yes, I do. I like to play darts. No, I don't. I like to play computer games.
โอเคครับจบอีกแล้วนะครับนะเกมในที่นี้ก็คือเกมต่างๆที่เป็นกีฬาชนิดหนึ่ง แต่ไม่ใช่เป็นกีฬาที่ที่เป็นกีฬาฟุตบอลบาสเกตบอลเหล่านั้นนะครับ คือกีฬาเหล่านี้นะครับเป็นเกมเหล่านี้ก็เรียกว่า checker นะครับหมากฮอสนะครับนะนี่คุณครูก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับนะคำศัพท์เหล่านี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับนะ checkers นะครับต้องเติม s นะครับนะต้องเติม s ตลอดนะนี่ให้ข้อสังเกตด้วย ถ้าไม่เติม s นี่มันจะได้มันจะแปลว่าพนักงานที่ตรวจสอบนะครับนะเพราะเช็คแปลว่าตรวจสอบ checker ก็คือพนักงานที่ตรวจสอบตรวจสอบอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นหมากฮอสเนี่ยต้องใส่ s ตลอดนะครับจิ๊กซอนะครับอันนี้ทราบกันดีนะครับคือต่อจิ๊กซอ dart นะครับตัวนี้อ่านว่า dart นะครับออกเป็นเอาเป็น dart นะครับนะ dart แปลว่าลูกดอกนะครับนะก็ลูกดอกปาเป้านั่นเองลูกดอก ก็เลยเป็นคำพูดว่า do you like to play games to, to play games นะครับนะเพราะเป็นคำถาม ก็เช่นเดิมนะครับ like เป็นคำกริยาเอา do นำหน้า Do you like to play games คุณต้องการที่จะเล่นเกมบ้างใช่คุณต้องการที่จะเล่นเกมอะไรบ้างไหม ไม่ใช่อะไรบ้างไหมนะครับนะต้องการที่จะเล่นเกมใช่ไหมนะครับต้องใช่ไหมนะครับนะเป็น verb to do เนี่ย นะครับ คุณต้องการที่จะเล่นเกมใช่ไหม Do you like to play games? คนแรกนี้ก็ตอบว่าใช่นะครับ Yes I do. Yes I do ก็จบเลยนะครับ แปลว่าใช่ฉันอยากจะเล่นเกม แต่ก็พูดต่อไปว่า I like to play checkers เกมที่ฉันชอบจะเล่นนั้นก็คือต้องการเล่นหมากฮอสนะครับอ่าคุณครูวงให้อย่างนี้คือจะได้รู้ว่าคำแปลอยู่นี่นะครับนะ อาจจะทับภาพเด็กไปบ้างไม่เป็นไร Do you like to play dart dart นะครับ ต้องการที่จะเล่นลูกดอกใช่ไหมนะครับ คนนี้เป็นคนถามนะ แล้วคนตอบก็มีหลายคนเลย คนแรกนี่ก็ตอบว่า no I don't. No I don't เนี่ยหมายถึงว่าฉันไม่ชอบเล่นลูกดอกนะครับ แต่ก็พูดต่อว่า I like to do jigsaw อย่าลืมนะครับ เล่นลูกดอกใช้ play เล่นหมากฮอสใช้ play แต่จิ๊กซอว์นี่ไม่ใช้ play นะครับนะใช้ do jigsaw นี่คือข้อสังเกตนะครับนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนหัดดูข้อสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าตอบว่า I like to play jigsaw นะครับ ต้องเป็น I like to do jigsaw แต่เวลาแปลแปลก็เล่นต่อจิ๊กซอว์แปลว่าอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่าแปลว่าฉันทำต่อจิ๊กซอว์นะครับนะไม่ต้องใส่คำว่า do แปลว่าทำนะครับ ฉันทำจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ก็ไม่ต้องทำนะครับเขาทำมาให้แล้ว เพียงแต่เรามาเล่นนั่นเอง แต่สำนวนภาษาอังกฤษไม่ใช้ว่า play โอเคนะ แล้วคนนี้ก็ตอบตอบคำถามเดิมเมื่อกี้นะครับ Do you like to play uh, to play นะครับ dart dart Yes I do นะครับ ฉันก็ชอบเล่นลูกดอกก็มีรูปมาให้เห็นด้วย I like to play ก็เน้นอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าฉันชอบเล่นลูกดอก คนนี้ก็ตอบคำถามเดิมเหมือนกันนะครับ Do you like to play dart นะครับ ก็ไม่นะครับ No I don't ไม่ฉันไม่ชอบเล่นลูกดอกนะครับนะถ้าแปลให้เต็ม แต่ฉันชอบ I like to play computer games ฉันชอบเล่นเกมในคอมพิวเตอร์นะครับ นี่ก็คือการพูดบทสนทนา เพราะฉะนั้นลูกๆนะลองฟังหลายๆรอบนะครับนะก็จะได้เข้าใจนะครับ และแล้ววันนี้คุณครูอภินันท์ก็ขอจบนะครับการสตรีมสดนะครับ เพราะได้เตรียมเอกสารไว้แต่เพียงเท่านี้ ตอนนี้ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ตัวอักษรวิ่งของคุณครูอภินันท์นะครับ คุณครูเพิ่งเปลี่ยนวันนี้เองนั่นก็คือต้องการที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับผู้คนที่เข้ามาชมคลิปของคุณครูอภินันท์เดี๋ยวทำภาพครูอภินันท์ให้ใหญ่นิดหนึ่งนะครับ ต้องการที่จะพูดประชาสัมพันธ์ช่องคุณครูหน่อย เพราะว่าตอนนี้นะครับนะ มีนักเรียนหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาชมช่องของคุณครูนี่เยอะพอสมควรนะครับ กระผมในฐานะเจ้าของช่องนะครับนะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน และก็ขอขอบใจลูกๆนักเรียนทุกคนทั่วประเทศเลยนะครับนะ ที่เข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Krunan Channel เพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่าคุณครูอภินันท์สอนดีนะครับ สอนเข้าใจง่าย หรือ ไม่ดีที่สุดก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็คือพอใจในระดับหนึ่งอ่าว่างั้นเถอะก็ขอให้บอกต่อนะครับนะ บอกต่อ ชวนเพื่อนๆในห้องนะครับนะ บอกว่าเออตอนนี้นะครับ มีช่องครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ช่องหนึ่งชื่อว่าช่อง Krunan Channel นะครับ ซึ่งได้นำเอาหนังสือเรียนนะครับทำไม่เหมือนช่องคนอื่นนะครับ คือคุณครูเอาหนังสือเรียนมาสอนให้ อ่า มา stream สดเนี่ยหลายหน้า แต่ว่าเอาเป็นว่าไปดูแต่ละหน้าดีกว่านะครับนะ เพราะสะดวกแก่นักเรียน คือสามารถเข้าไปดูได้แต่ละหน้าเลย แล้วในแต่ละหน้านั้นคุณครูก็จะสอนให้หมดทุกคำศัพท์เลยนะครับ ละเอียดยิบเลยนะครับ ทุกคำศัพท์เลย แล้วคุณครูได้นำหนังสือเอา ชั้นเรียนไหนบ้าง ก็เริ่มตั้งแต่นี่เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ชั้นป .สี่ ชั้นป .สี่ นี่มี สอง วิชาแล้วนะครับนะที่คุณครูอภินันท์นำมา ลงในช่องของครูก็คือ Incredible English สี่ หรือ Incredible English สี่ นะครับ เป็นชื่อหนังสือภาษาอังกฤษนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .สี่ แล้วก็มา New Say Hello นะครับ New Say Hello เนี่ยของสำนักพิมพ์ Mac Education เนี่ยคุณครูได้ขออนุญาตมานะครับ เพราะฉะนั้นก็สะดวกในการนำมาสอนทั้งป .สี่ ป .ห้า ป .หก เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับป .ห้า คุณครูได้ลงคลิปไปจบแล้วทั้ง Student Book และก็ Workbook นะครับ ร้อยกว่าหน้าเออนักเรียนสามารถจิ้มลงไปได้เลยนะครับนะในเวลาเข้ามาดูก็จิ้มว่า New Say Hello ห้า นะครับแล้วก็ใส่ว่าหน้าหน้าที่เท่าไหร่ทีละหนึ่งหน้านะครับนะหน้าที่หนึ่งหน้าที่สิบหน้าที่ยี่สิบก็ว่าไปแล้วเคาะ enter นะครับในช่องของ Krunan ก็จะขึ้นมาเลย นะครับ แล้วก็ม หนึ่ง นะครับนะม หนึ่ง เนี่ยคุณครูกำลังทำอยู่นะครับ New World หนึ่ง ขอประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับในของม หนึ่ง นี้รู้สึกว่าจะมีนักเรียนเข้ามาดูน้อยไปนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดมีพี่ๆเพื่อนๆ ของนักเรียนที่เรียนอยู่ชั้นป .สี่ ป .ห้า ป .หก นะครับนะ ใช้หนังสือ New World นะครับ New World หนึ่ง ก็ ก็ขอให้เข้ามาดูนะครับนะขอช่วยประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง เผื่อว่านะครับจะได้เป็นตัวช่วยนะครับตัวช่วยในการเรียนกับคุณครูในห้องเรียน ส่วน เอ็กซ์ เอส สาม นะครับหรือว่า เอ็กซ์ เอส สาม นะครับของนักเรียนชั้นม สาม นั้นคุณครูทำเป็นคลิปแรกๆเลยนะครับนะคลิปไม่ใช่คลิปแรกๆคลิปแรกเลยนะครับ เพราะคุณครูเริ่มทำช่องเนี่ยทำมาจากหนังสือ เอ็กซ์ เอส สาม นะครับเพราะคุณครูสมัยนั้นได้ได้สอนนักเรียนอยู่ในชั้นม สาม นะครับก็ใช้หนังสือเล่มนี้ก็เลยคิดทำช่อง YouTube ขึ้นมานะครับ นอกจากนั้นนะครับนะในช่องของครูเมื่อไหร่จะก่อนที่จะถึงรายการสอบโอเน็ตประจำปีนะครับทั้งมอ่าทั้งป หก ม สาม และก็ม หก ด้วยนะครับนะซึ่งเป็นเป็นเป็นวิชาภาษาอังกฤษที่ค่อนข้างยากนะครับสำหรับชั้นม หก แต่คุณครูได้มีประสบการณ์ในการสอนที่โรงเรียนนะครับนะก็เลยนำมาสอนลงในช่องของ krunan ด้วยนะนะครับเพราะฉะนั้นขอฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับนะ ใกล้จะถึงสอบโอเน็ตก็นักเรียนสามารถเข้ามาดูได้โดยพิมพ์ลงไปว่าเฉลยข้อสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ใส่ระดับชั้นเข้าไปนิดหนึ่งป หก ม สาม ม หก คุณครูก็นำข้อสอบจริงนะครับในสนามสี่ปีล่าสุดนะครับนะ เอามาเฉลยให้ก็วิธีเฉลยของครูอภินันท์นะครับก็จะแตกต่างกับครูคนอื่นก็คือแปลให้ทุกคำศัพท์เช่นเคยนะครับแล้วก็เขียนให้ทุกประโยคเลยนะครับว่าแปลว่าอะไรเขียนให้เห็นกันชัดเจนนะครับแล้วก็บอกหลักไวยากรณ์ให้ด้วย โอเคนะครับวันนี้คุณครูอภินันท์ขอประชาสัมพันธ์ช่อง krunan Channel ไว้แต่เพียงเท่านี้และก็ขอ อ่า จบการสตรีมสดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.